ประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอบคุณรัฐบาล ผลักดันแก้ไขปัญหาหนี้ครูอย่างจริงจัง จนเกิดผลเป็นรูปธรรม ติดตามรายละเอียดในมีดีรายวันค่ะ นายเจิดศักดิ์ภูชง ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครศรีธรรมราชจำกัด เผย จากนโยบายรัฐบาลที่ผลักดันให้ปี 2565 เป็นปีแห่งการแก้หนี้ภาคครัวเรือน โดยนำร่องที่ครูและตำรวจกว่า 200,000 ราย ทั่วประเทศนั้นสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครศรีธรรมราชจำกัด เป็นหนึ่งใน 20 หน่วยงานที่สมัครเข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือแก้ปัญหาหนี้สินให้แก่สมาชิก ให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยข้อมูลณวันที่ 31 ธันวาคม 2565 สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครศรีธรรมราชจำกัด มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 22,921 คน สมาชิกเป็นหนี้เงินกู้ 16,531 คน คิดเป็นร้อยละ 72.12 สมาชิกไม่เป็นหนี้ 6,390 คน คิดเป็นร้อยละ 270.88 สมาชิกเปิดบัญชีเงินฝากจำนวน 8,394 คน คิดเป็นร้อยละ 38.01 ซึ่งสมาชิกเป็นหนี้เงินให้กู้เฉลี่ยต่อคนจำนวน 1,026,883 บาท 49 สตางค์ และจากนโยบายในการแก้ปัญหาหนี้ให้แก่สมาชิก ทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครศรีธรรมราชจำกัด จึงได้จัดทำโครงการคิดดอกเบี้ยเงินกู้ถูกลง และออกแบบระบบการควบคุมยอดหนี้ ไม่ให้ข้าราชการครูกู้เงินเกินศักยภาพ โดยแก้ไขปัญหาหนี้ครูผ่านสหกรณ์ออมทรัพย์ต่างๆ ผลปรากฏว่าสมาชิกสามารถชำระเงินกู้ได้ตามที่กำหนด ไม่ปรากฏหนี้เสียในระบบ ถือว่าการขับเคลื่อนนโยบายแก้ปัญหาหนี้ภาคครัวเรือน ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครศรีธรรมราชจำกัด ประสบความสำเร็จ ทั้งนี้ขอบคุณนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ที่ผลักดันการแก้ไขปัญหาหนี้ครูอย่างจริงจัง จนเกิดผลเป็นรูปธรรม ที่ต้องการแก้ไขสถานการณ์หนี้สินครัวเรือนและประชาชนรายย่อย ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นระบบและเป็นธรรม โดยสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครศรีธรรมราชจำกัด ยังได้ดำเนินโครงการต่างๆ โดยเฉพาะการวางแผนทางการเงินอย่างเป็นระบบ รวมถึงการส่งเสริมการออมให้แก่สมาชิก
ต้องยอมรับว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครศรีธรรมราชเป็นสหกรณ์ที่ขนาดใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะครับ ดังนั้นเรามีเงินทุนหมุนเวียนเยอะมาก 25,000 กว่าล้าน การชำระหนี้นั้นเราก็ได้เร่งรัดหนี้นะครับเฝ้าติดตาม สมาชิกอยู่เป็นระยะระยะนะครับโดยการคืนชำระใบเสร็จน้อยมากนะครับน้อยมากเพราะว่าเราดูแลให้สมาชิกก็ได้ชำระ ตามฐานะของตนเองไม่สูงเกินไปนะครับ เราจะให้ความรู้ครูในเรื่องของการกู้เงิน หลักประกันเงินกู้ แล้วก็การใช้จ่ายเงิน เรามีแหล่งเงินกู้อะไรบ้างก็ พยายามส่งเสริมการออมไม่มาก แต่ว่าไม่ใช่ส่งเสริมให้ครูกู้นะพยายามบอกว่าการกู้การเป็นหนี้สินนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคุณครูใช้จ่ายอย่างให้เกิดประโยชน์กับครอบครัวมากที่สุดนะครับ
ข่าวบันเทิงรายเวฟวันนี้ วัยรุ่นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เพราะขับเวฟเครื่องแรงไม่อืด จุหนักไปกลับหัวหินยังเร่งขึ้น บรื้นบรื้นไปเลยค่ะ
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด